สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกันกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลเลขเด็ดแนวทางมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้า มักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดสำนักใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปใดเด้อจ้าคอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะกันหามาได้กันตอบกันนี้ยายไพศรีก็สิหามาให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยจ้า อันนี้เด่นล่างเจ้าสัววสันเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาเรื่องสามเรื่องเก่าเนาะจ้าเนาะมันออกสามเก้าเนาะข้างล่างเนาะจ้าพี่น้อง ตามต่อเลยเนาะจ้างวดนี้เนาะ งวดนี้เด่นล่างเจ้าสัววสันจ้าเพิ่นก็ให้มามีสามห้า สองหกวสันจ้าเด่นล่างเจ้าสัวหนึ่งมีนาเนาะจ้าพี่น้องอันมีตัวใดเด็ดๆกับมาจับใส่สี่คู่นี้เด้อจ้าพี่น้อง แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ของมังกรฟ้าวสันเนาะจ้าเนาะสิบเลขดังวสันเลขเด็ดเลขดังงวดนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้มา มีแปดเก้าหกหกสองหกหกสี่แปดสองหกห้าสองเก้าหกเจ็ดสองหนึ่งและสองห้าวสันจ้า สิบเลขเด็ดเลขดังงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ามัจจุราชไล่น้ำองค์ชายบักขีดื้อสันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นกระจับสองตัวบนมาให้ก็มีสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดและสามแปดสันจ้าเพิ่นว่า สามตัวบนเพิ่นก็มีสองสองเจ็ดสองสองแปด สองสามเจ็ดและสองสามแปดสันจ้าเพิ่นว่า เน้นสุดๆก็คือสองสามแปดสันเด้อจ้าเพิ่นว่าเนาะ ของมัจจุราชไล่น้ำองค์ชายขี่ดื้อเด้อจ้า แนวทางต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าหวยชุมแพว่าสันเนาะจ้าเพิ่นกระจับมาให้มีหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหกและสองหกว่าสันจ้า มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้เน้นล่างเด้อว่าสันยายอ่างแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มาเด่นศูนย์ล่องแปดว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็จับมาให้สองตัวก็มีศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้า และสองศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็เน้นศูนย์แปด หนึ่งแปด แล้วก็สองแปด แล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นให้มาพร้อมยายสำอางยายอ่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้สรุปรัฐบาลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเด่นห้ากับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีห้าสาม เจ็ดสาม สี่หก ห้าเก้า เจ็ดห้า สามตัวเพิ่นก็มี สามเจ็ดสอง สามสี่สอง สี่เจ็ดสาม หกเจ็ดห้า ห้าหกสี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นก็มีเก้าสองนำเนาะจ้าสองตัวเนาะถ้าเลขเบิ้ลมันก็สิมีหกหกกับสามสามว่าซั่นจ้าเพิ่นมักเพิ่นก็สิเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นมักสี่สอง สี่ห้าและห้าสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแนวแนวมักของเพิ่นเนาะพี่น้องคันจดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เอาเด้อจ้าแคปไว้เลยจ้าแนวทางต่อไปเลยจ้าอันนี้รับเฉพาะกองฉลากว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้วเข้าศูนย์สามกับสามเก้าเนาะจ้างวดนี้ตามต่อได้เลยจ้าเป็นเลขมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาสองสาม สองแปด ห้าสาม ห้าแปด เจ็ดสี่และเจ็ดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งมีนาเนาะพี่น้องเนาะเลขรับกองฉลากว่าซั่นเพิ่นว่าแนวทางต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสิบบนชนสี่สูตรว่าซั่นเนาะแอดเบิ่มเบิกบานว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้ละหามาตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะสิบบนเด้อจ้าพี่น้องสิบบนห้าตัวเดียวแข็งแข็งต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางแอดนิวตันว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มามีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดเพิ่นก็เน้นแปดสามเนาะพี่น้องสามตัวเพิ่นก็ให้มาเก้าแปดหก สองตัวก็แปดหก เก้าหก เก้าแปด วิ่งแปดกับหกว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะแนวทางของนิวตันว่าซั่นจ้าอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าผีเสื้อและเทวดาว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะคู่โตดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นคู่โตดบนล่างเพิ่นก็ให้มาสองศูนย์ สี่ศูนย์ แปดหนึ่งเอ้ยหนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปด สองหก เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าห้า และเก้าหกว่าซั่นจ้าผีเสื้อและดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้องแนวทางต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นว่าแอดเหมียวเหมียวเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาวิ่งรูดห้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าว่าซั่นจ้างวดนี้เพิ่นให้มาสามชุดเนาะพี่น้องเนาะแนวทางต่อไปเลยจ้าอันนี้คู่โต๊ดบนว่าซั่นเนาะจ้าเนาะของเสือคิมซ่ากลางล่าวว่าซั่นจ้าเพิ่นคู่โต๊ดบนเพิ่นก็มีแปดมีแปดมีหนึ่งมีแปดมีห้ามีแปดมีเก้าว่าซั่นจ้ามีสองมีหนึ่งมีสองมีห้ามีสองมีเก้าว่าซั่นจ้าคู่โต๊ดบนของเพิ่นเนาะจ้าเนาะแนวทางต่อไปเลยจ้านี่ชุดเดียวสองตัวล่างว่าซั่นจ้าของแอดไก่ทองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาหกสองตัวเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าพี่น้อง คันชอบก็พิจารณาจวดจาดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะกันตึกอกตึกใจ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนคลอดลูกวันมาฆะว่าซั่นจ้า คลอดลูกวันมาฆะเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็มี ทะเบียนรถเพิ่นก็สิเป็น สองเก้าเจ็ดสองว่าซั่นเพิ่นก็ให้สองเก้ากับเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะเลขเด็ดเลขดังว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าคนออกลูกใส่รถเนาะพี่น้องเนาะวันมาฆบูชาเมื่อวานเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสองตัวบนระยะสั้นว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นก็สิให้เขาเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามศูนย์เจ็ดและศูนย์สามก็เข้าตรงๆศูนย์สามเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นก็ให้มาสี่ชุดคือเก่าเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มามีศูนย์หกศูนย์สองเก้าหกและเก้าสองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า จดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้นอนมาบนว่าซั่นเพิ่นว่างวดที่แล้วของตีหน่อยเพิ่นให้เขาเพิ่นให้มา ศูนย์สองหกกับเข่าศูนย์กับหกเนาะจ้าเนาะ เข่าหกหลักร้อยศูนย์หลักสิบเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้มาตัวใดงวดนี้เพิ่นให้มาหนึ่งมีนาว่าซั่น ของแอดตีหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มา สามหนึ่งห้าเนาะจ้าเนาะสามตัวนอนมาบนว่าซั่น มาตัวใดตัวหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องหรือสิมาครบสองตัวหรือสามตัวเนาะจ้า แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอัดเม็ดเดียวไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มา วิ่งรูดหนึ่งกับเก้าสั่นจ้าเพิ่นก็ให้มาสองเก้าห้าเก้าหกเก้าแปดเก้า และเก้าหนึ่งว่าสั่นจ้าอัดเม็ดเดียวแขนแขนเก้าหนึ่ง กันหกหนึ่งว่าสั่นจ้าบนให้มาแปดก็มี หกแปดสองสามแปดสองสามเจ็ดแปดว่าสั่นเน้นๆแปดสอง แปดห้าแปดหกและแปดเจ็ดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับรับชมรับฟังก็ขอให้พี่น้องโชคดีสุขุสุขคนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า